สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ก็รับแต่คอมเมนต์ดีๆนะคะ คอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ก็ขออนุญาตลบนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะมาพูดถึงข่าวสารที่ไปฟังมาวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าที่ออกมาท้าชกต่อยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กับคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามาพูดคุยในด้านที่ความคิดเห็นที่แตกต่างนี้แหละค่ะเนาะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็ก่อนอื่นนะคะ คือ มายเลิฟเจเจ ขอพูดเกี่ยวกับโอกาสที่ได้รับเนาะนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตลุงพลป้าแตน จะด้วยความบังเอิญหรือว่าด้วยบุญกุศลหนุนนำหรือว่าด้วยวาสนาที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันหนุนกันหรือกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนี่ยได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของลุงพลป้าแตนนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าถ้าทุกคนที่ผ่านเข้าไปแล้วหวังคาดหวังนะคะ ว่าลุงพลป้าแตนจะให้ใจเรา 100% นะคะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ขอพูดในส่วนตัวที่เราติดตามข่าวมานี้นะคะ คือเราอย่าไปคาดหวังนะคะ อย่าไปคาดหวังในสิ่งที่ว่าเราต้องได้รับความจริงใจจากลุงพลป้าแตน 100% ให้คิดง่ายๆนะคะ ครอบครัวของลุงพลป้าแตนเนี่ยเอาชีวิตเขาเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ คือให้ดูชีวิตเขาดูว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะคะ ขนาดคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คนที่คิดว่านั่นคือครอบครัวนะคะ รู้จักกันมา มาอยู่ด้วยกันเป็น10กว่าปี ยังโดนเขาทำร้าย ให้ร้ายปักปำทั้งที่รู้เต็มอกว่าอะไรเกิดขึ้นในครอบครัว แต่เขายังถูกให้ร้ายทั้งที่ไปไหนมาไหนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวไปทำอะไรก็ไปด้วยกัน แต่เขาโดนมาเยอะ ไหนจะคนที่บอกตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีพร้อมจะช่วยเหลือเดินทางเข้าหาเขาไม่รู้กี่คนต่อกี่คน ผลสุดท้ายคือความเจ็บช้ำที่เขาได้รับ พอไม่ได้ดังหวังไม่ได้ดังที่ตัวเองต้องการ กลับออกมาแล้วโจมตีรุมกันทำร้ายเขาไม่ว่าด้วยจะทางไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้ทำร้ายตัวเขาโดยทางตรง แต่ก็อ้อมและก็ทำให้ชีวิตเขามีอุปสรรคมากมายเกิดขึ้นในชีวิตเขา จากที่เขาจะมีคดีแค่คดีเดียว ที่โดนใส่ความ อันนี้เขาเรียกว่าใส่ความนะ เพราะว่าเรามองเห็นอย่างนั้นค่ะ เราเชื่ออย่างนั้นค่ะนะคะ แต่เราไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนทำแต่เราเชื่อในสิ่งที่เรามองเห็นว่าเขาครอบครัวนี้โดนใส่ร้ายกล่าวหานี่แหละค่ะนะคะ เขาโดนมาเยอะนะคะ ไม่ว่าสารพัดที่จะเดินเข้าหาเขา พอไม่ได้สบผลประโยชน์ก็ออกมาโจมตีหรือว่ากล่าวร้ายให้ร้ายเขานะคะ สารพัดที่จะโจมตีเขานั่นแหละค่ะ แล้วความที่เขาจะต้องมาให้ใจเราซึ่งเป็นคนนอกที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาน่ะ จะให้เขาให้ใจเราเต็มร้อยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ลุงพลป้าแตนมีอย่างหนึ่งที่ให้กับทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขา คือโอกาสค่ะ โอกาสที่เขายื่นให้พวกคุณน่ะ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น โดยการเอาชีวิตของเขามาทำมาหากิน มาสร้างรายได้กับยูทูบเบอร์ในช่องข่าวยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะ คือเขาให้โอกาสทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา แต่เมื่อคุณเหล่านั้นทุกๆคนได้โอกาสตรงนั้นแล้ว คุณจะรักษาและต่อยอดมันไปได้มากน้อยเท่าไหร่อยู่ขึ้นกับตัวบุคคลค่ะนะคะ ขึ้นกับตัวบุคคลที่คุณจะไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้ และทำให้มันดีขึ้น หรือคุณจะปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดมือไป ก็เห็นหลายๆคนใช่ไหมคะ ที่ปล่อยโอกาสของตัวเองให้หลุดมือ ทั้งๆที่คุณได้รับโอกาสนั้นๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวที่ป้าแตนลุงพลอ้าแขนรับ เพราะอยากให้โอกาสสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตัวเอง แต่ผลสุดท้ายก็ปล่อยโอกาสนั้นออกมาโจมตีลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่รู้ว่าจะโดนซองข่าวไปด้วยหรือเปล่านะคะ เราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่รู้ใจเขาเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่เรามองเห็นเราให้ใจครอบครัวนี้คือ เราติดตามเขามาตลอดว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ คือเราติดตามไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับชีวิตเขา เรามองแล้วเราเชื่อด้วยสายตาที่เรามองข่าวสองหูที่เราได้ยินข่าวในข่าวที่สื่อสารออกมา เรามั่นใจว่าเขาสองสามีภรรยาคู่นี้ไม่ได้เป็นคนทำเราถึงเทใจให้เขาไงคะ เทใจให้เต็มร้อยเกินร้อย แต่เราไม่ต้องการหรือว่าไม่ต้องไปบังคับว่าเขาจะให้ใจเราเกินร้อยเต็มร้อยหรือไม่ แต่เราเชื่อในสิ่งที่เรามองเห็นเป็นพอค่ะ เมื่อเราทำในสิ่งที่ดี สิ่งดีๆนั้นมันก็กลับมาหาเราใช่ไหมคะ ทุกคนที่เป็น FC ลุงพลป้าแตนเราไม่ต้องไปหวังคาดหวังอะไรว่าเขาต้องทำตามเราทุกอย่าง เขาต้องเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้อย่างที่เราคิดนะคะ แม้แต่ตัวเราเรายังไม่รู้เลยว่าเราดีพอแค่ไหนนะคะ เรามองไม่เห็นความไม่ดีของตัวเองหรอกค่ะนะคะ เรามองเห็นแต่คนอื่นความไม่ดีของคนอื่น แต่เราไม่สามารถมองไม่เห็นความไม่ดีของตัวเองเลย บางครั้งเราคิดว่าเราดี แต่คนอื่นมองเราก็ว่าเราไม่ดีก็มีอีกเยอะนะคะเนาะอันนี้ก็คือเปิดใจพูดซึ่งกันและกันนะคะ ในส่วนนี้เนาะ ส่วนคนที่ตอนนี้มีดราม่ากันออกมาชกท้ากันชกต่อยกันนะคะ ถ้าว่าครอบครัวรู้ดีทุกอย่างว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรเป็นอะไร เราควรเงียบมากกว่าไหมนะคะ เงียบแล้วให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี ยิ่งเราออกมาพูด ยิ่งเราออกมาทำอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาไม่มองในครอบครัวของคุณอยู่ ถึงเขาไม่สนใจแต่เขาก็มองการกระทำของครอบครัวพวกคุณอยู่ว่าทำอะไรกันอยู่นะคะ สังคมเขาไม่คิดว่าเขาจะละเลยหรอกนะคะ ยังมีคนที่จับจ้องดูพวกคุณอยู่หลายๆคนนั่นแหละค่ะนะคะ ที่อยู่ในแวดวงที่อยู่ในจังหวัดนั้นหมู่บ้านนั้นนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคดีนี้มันยังปิดไม่ได้ไงคะคดีนี้มันยังสอบสวนคดีกันยังไม่เสร็จนะคะ เขามองดูทุกคนอยู่แหละค่ะ ว่าใครเป็นยังไงนะคะ หากเรารู้ทุกอย่าง เชื่อว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง ก็ไม่ควรออกมาพูดหรือมาทำอะไร เพราะวันข้างหน้าตัวเองนั่นแหละค่ะ จะมีปัญหานะคะ คือเราไม่ได้พูดว่าให้ใครนะคะ อยากให้ไปดูนะคะว่าเราเหมือนที่ มายเลิฟเจเจ พูดเสมอว่า ดูละครย้อนดูชีวิตจริงนะคะ ดูละครย้อนดูชีวิตจริงว่าอะไรเกิดขึ้นในสังคมไทยเราบ้าง มีการเอาไปนำเป็นละครให้เห็นมากมายนะคะ เราก็ดูละครแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเราว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะมันเป็นยังไงในขณะนี้นะคะ เพราะคนข้างนอกเขามองดูตรงนั้นอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาปล่อยปละละเลยจากสายตาจากพวกคุณเขายังมองอยู่นะคะ อย่าให้มันเป็นเหมือนคำสาปแช่งของลุงพลก็แล้วกันนะคะ ใครที่มีส่วนรู้เห็นนะคะ ใครที่มีส่วนรู้เห็นขอให้ชีวิตครอบครัวของพวกมันมีอันเป็นไปตายโหงตายหาไปตามๆกันนะคะ แล้ว มายเลิฟเจเจ เคยพูดว่าไอตัวสี่ขาน่ะมันอาจจะรู้เห็นมันถึงต้องไปก่อนเพื่อนไง เพราะมันเป็นสัตว์ที่พูดไม่ได้ มันอาจจะไปรู้เห็นอะไรบางอย่างมา แต่เผอิญคำสาบานน่ะดันไปบอกว่าหากใครรู้เห็นในเหตุการณ์ ก็ขอให้มีอันเป็นไปตายโหงตายหาไปตามกัน มันถึงต้องไปก่อนไงคะ นั่นก็คือมันใช้วิบากกรรมของมันหมดไปแล้วนะคะ ในสิ่งที่มันไปรู้ไปเห็นอะไรมานั่นแหละค่ะ มันถึงต้องไปตามคำสาบานนะคะ ก็รอคนที่กระทำจริงๆนั่นแหละค่ะ จะได้รับผลนะคะ ถ้าเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง เราจะได้เห็นกันค่ะว่าเวรกรรมกำลังทำงานกันอยู่ค่ะนะคะ อันนี้ก็ออกมาพูดนะคะ ให้คติเตือนใจว่า ถ้าคิดและรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้น ทางที่ดีถ้าก็ไม่ควรพูดอะไรที่มันเยอะใช่ไหมคะทุกคน เรามองกันอยู่นะคะ แต่ยังว่าแหละถ้าเวรกรรมมันตามทันหรือว่าเวรกรรมมีจริงอย่างที่เราเชื่อเราจะเห็นนะคะ การกระทำของเรานั้นออกมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับหรอกค่ะ มันจะออกมาจากปากเขาเองนั่นแหละค่ะนะคะเนาะเราเชื่ออย่างนั้นค่ะ คือ มายเลิฟเจเจ เชื่ออย่างนั้นค่ะ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ความเชื่อส่วนตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ในสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ พูดไปนะคะ ก็คือความเชื่อของ มายเลิฟเจเจ เชื่ออย่างนี้นะคะเนาะอันนี้เราก็เลยออกมาพูดมาทักทายคุยกัน FC สายลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะเนาะคลิปนี้ยาวแล้วก็เอาไว้แค่นี้กันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวนั่นแหละค่ะที่ทำออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนาะในเครือของมนโอมโฮมซับนะคะ คือบริษัทของมนโอมโฮมซับเนาะและก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนก็คือมาดิพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะทำตามกำลังของเรานะคะ อย่าทำให้เกินตัวนะคะ หากเราทำอะไรที่มันเกินตัวเกินกำลังของเราแล้วมันจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะเนาะเรามีเท่าไหร่ เรามีน้อยเราทำน้อยค่ะ หากเราไม่มีช่วยกันดูคลิปให้ลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณาก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่ส่งถึงป้าแตนแล้วนะคะเนาะเรามีเท่านี้เราทำเท่านี้ค่ะ อย่าอีโก้สูงพูดง่ายๆค่ะ คือเราไม่มีเราอย่าไปทำตัวให้เป็นอีโก้นะคะ ถ้าอีโก้เราสูงเกินไป เราก็จะทำเกินกำลังของเรานะคะก็เตือนและก็ด้วยความหวังดีนี่แหละค่ะเนาะเรามีเท่าไหร่ เรามีน้อยทำน้อยค่ะนะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ กิจการรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ มั่นคงด้วยหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกๆคนนะใครที่คิดดีทำดีนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ